ารเสริมขายอาหารเสริม มันเป็นของหลอกลวงที่ไม่ใช่ข้อเท็จจริง อยากจะสื่อสารถึงเพื่อนผู้ติดเชื้อ HIV ทุกคนนะครับ ว่าระบบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ ที่เราเรียกว่าบัตรทอง หรือสิทธิประกันสังคม หรือสิทธิข้าราชการ ทุกกองทุนนี้มีสิทธิประโยชน์ในการดูแลเพื่อนผู้ติดเชื้อทุกคนนะครับ ในกรณีที่อันที่ 1 สิทธิประโยชน์ในการรู้สถานะตัวเอง เรื่องการตรวจเลือดฟรีปีละ 2 ครั้ง ไม่ว่าจะมาตรวจที่หน่วยบริการ หรือจะใช้ตัวชุดตรวจ self-test มีบริการ เป้าหมายที่สำคัญคือการรู้สถานะตัวเองว่าตัวเองติดเชื้อหรือไม่ติดเชื้อ เราไม่ต้องไปเสียเงินใดๆทั้งสิ้น เป็นบริการที่มีอยู่แล้วในสิทธิประโยชน์ หากคุณติดเชื้อ HIV คุณเข้าสู่ระบบการรักษาด้วยยาต้านไวรัสทันที ในโรงพยาบาลตามสิทธิ์ของคุณไปได้เลย ไม่เสียค่าใช้จ่าย ในขณะเดียวกันคนที่ไม่ได้ติดเชื้อ HIV คุณก็มีโอกาสในการที่จะรู้สถานะฟรีปีละ 2 ครั้ง หากคุณมีความเสี่ยงใหม่ 2. คุณได้รับสิทธิ์ในการที่จะได้เข้าถึงถุงยางอนามัย ยาป้องกันเพปได้อยู่แล้ว harm reduction เข็มอุปกรณ์สะอาด มีจัดบริการให้กับคุณ มีทางเลือกในการที่จะเข้าถึงเครื่องมือในการป้องกันที่หลากหลาย ในหนึ่งชีวิตของเรา ถ้าเรารู้ว่าอะไรที่มันคือความเสี่ยงของเรา เราเลือกเครื่องมือที่เหมาะกับเรา และทำให้เราไม่เป็นผู้ติดเชื้อรายใหม่ ในขณะเดียวกันทั้งติดและไม่ติด มี HIV และไม่มี HIV เราใช้ชีวิตได้เหมือนเดิม ไม่ควรมีใครต้องถูกเอาไปทิ้ง ไม่ควรมีใครที่จะต้องถูกเอามาเป็นเครื่องมือของการทำมาหากินใดๆทั้งสิ้น เราไปใช้ชีวิตของเราทำให้เรามีคุณภาพพึ่งพิงตนเองได้ มีหยูกมียามีระบบรองรับ เราอย่าไปเป็นเหยื่อของการที่มีโฆษณาแอบแฝงในการที่จะซื้ออาหารเสริมขายอาหารเสริม มันเป็นของหลอกลวงที่ไม่ใช่ข้อเท็จจริง แม้อาหารเสริมมันคืออาหารเสริมไม่ใช่มาตรฐานการรักษา เพราะฉะนั้นสิทธิประโยชน์ในระบบหลักประกันมีอยู่แล้ว ที่โรงพยาบาลในระบบมีอยู่แล้ว ท่านสามารถใช้สิทธิ์ได้เลย ถ้าวันนี้นึกไม่ออกว่าจะเริ่มต้นยังไง โทรที่ 1330 หรือโทรที่ 1663 จะนำท่านเข้าสู่ระบบได้อย่างเป็นมาตรฐานดูแลกัน ไม่ต้องมีใครมาตรีตา ไม่ต้องมีใครมาทำให้เราเป็นผู้ด้อยโอกาส อยากจะยืนยันกับเพื่อนผู้ติดเชื้อ และคนที่ไม่ได้ติดเชื้อว่ามี HIV หรือไม่มี HIV มีหรือไม่มี HIV เราเท่ากัน เราใช้ชีวิตไปด้วยกัน ไม่ควรมีใครถูกตรีตาหรือถูกเลือกปฏิบัติอีกต่อไป